ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณโสรสสาครวิศวะครับกรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องทักทายก่อนเลยนะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนทักทายกันบ้านท่านน้ำท่วมเนี่ยฮะ
ครับ บ้านผมตอนนี้ยังปกติดีอยู่
อ๋อยังรอดดีนะครับปกติ
ครับครับยังไม่มีน้ำเข้ามาครับ
ครับผมอย่างในส่วนของแบงก์เองนะฮะลูกค้าของเราที่เป็น SME เนี่ยตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบเยอะพอสมควรเท่าที่ประเมินดูตอนนี้มีกี่รายครับ
ถ้าพูดรวมๆในส่วนของธนาคารเองเป็นลูกค้าเฉพาะธนาคารเองเนี่ยก็มีเป็นพันรายเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
ถ้าเกิดว่ารวมเป็นมูลหนี้ทั้งหมดที่เรา มีอยู่
ขณะนี้เองเนี่ยก็เนื่องจากว่าลูกค้าของเราเนี่ยที่ได้รับผลกระทบจะเป็นลูกค้ารายขนาด ย่อยๆซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ วงเงินของแต่ละรายเนี่ยเฉลี่ยแล้วก็คงไม่น่าจะเกิน 500,000 บาทต่อรายนะครับ
ก็คือว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกหนี้ขนาดย่อมไม่ใหญ่มากนะฮะ
ใช่ครับไม่ใหญ่มากนะครับส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับผม อย่างมาตรการที่เราออกมาสำหรับการช่วยเหลือสำหรับลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมตอนนี้เท่าที่เราออกมาแล้วมีอะไรบ้างครับ
ครับ สิ่งแรกที่เราทำตอนนี้ก็เรื่องของการ พักหนี้นะครับยืดหนี้นะเพราะว่า
ครับ
ในจังหวัด จะเห็นว่า ตามข่าวนะครับในจังหวัดเนี่ย
ครับ
หลายๆจังหวัดนะฮะเส้นทางถูกตัดขาดนะครับ
นะฮะ ครับ
การสื่อสาร ถูกตัดขาด ดังนั้น ในเรื่องของการชำระเงินการโอนเงินในจังหวัดต่างๆเนี่ยก็จะถูกตัดขาดไปด้วย
มันก็ลำบากมากขึ้น
ใช่เพราะว่า ธนาคารในจังหวัดที่น้ำท่วมเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็
ครับ
หยุดทำการกันนะครับ ดังนั้นในเรื่องของการชำระเงินต่างๆเนี่ยมันก็หยุดไปโดยปริยาย
ครับ
นะครับ หรือแม้ลูกค้าบางรายเนี่ยอยากจะชำระก็ชำระไม่ได้เพราะว่าการเดินทางต่างๆมันก็ลำบาก
นะฮะ ต้องพายเรือออกมานี่อันนี้ไม่ได้แน่นอน
ใช่ใช่ดังนั้นเองเนี่ย ในเรื่องของการชำระเงินเนี่ยก็หยุดไปโดยปริยายสำหรับจังหวัดใน
ครับ
ที่ถูกน้ำท่วม
ครับ
นะครับดังนั้น มาตรการแรกที่เราออกไปก็คือในเรื่องของการพักชำระหนี้นะครับในช่วงแรกเราให้พักตั้งแต่3เดือนจนถึง1ปีนะครับมาตรการแรกที่เราออกไป
ครับ ครับ
นะครับ
นอกจากการพักชำระหนี้แล้วเนี่ยยังมีอื่นเพิ่มเติมไหมฮะ
นอกจากการพักชำระหนี้แล้วเนี่ยสำหรับรายย่อยเนี่ยเราก็จะมีสินเชื่อ สำหรับ ลูกค้านะครับที่
ครับ
เราให้วงเงินไม่เกิน1ล้านบาทนะครับระยะเวลาการกู้6ปีอัตราดอกเบี้ย 6% ต่อปีคงที่
อันนี้คือหลังน้ำท่วมแล้วสามารถยังมากู้ได้
อั นนี้คือจะเป็นหลังน้ำท่วมนะครับที่เราจะ
ครับ
ลงไปช่วยเหลือนะครับ
เห็นว่าทางด้านของกระทรวงการคลังออกมาให้เราช่วยเหลือเป็นแพ็กเกจนะฮะ
ครับ
แพ็กเกจที่เราที่พูดถึงตรงนี้ฮะแพ็กเกจที่บอกเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
คือหลังจากที่เราช่วยเหลือในเรื่องของการ ยืดหนี้นะครับการให้เงินใหม่
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็คงเข้าไปดูแลพัฒนาเขาเพราะว่าการฟื้นฟูในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นช่วงการฟื้นฟูที่มันอาจจะไม่ได้ง่ายนักเหมือนกับ สินเชื่อหรือน้ำท่วมในครั้งที่แล้ว
ครับ อืม
น้ำท่วมใน ปลายปี 53 ก็คือท่วมไม่กี่จังหวัด
ครับ อ่า
ท่วมเสร็จแล้วก็ ลดลงนะฮะ
เร็วไม่เป็นเดือนขนาดนี้
ครับก็คืออย่างมากก็อยู่กัน15วันอะไรต่างๆก็หายกันไปนะครับ
ครับ
น้ำท่วมมาตอนต้นปี ก็เช่นเดียวกันนะครับก็ท่วมไม่กี่จังหวัดแล้วก็อยู่กันอาทิตย์2อาทิตย์แล้วก็
ครับ
หายกันไปนะครับเส้นทางการคมนาคมวงจรอะไรต่างๆก็ถูก
อืม
ตัดขาดทั้งงานชั่วคราวแล้วไม่กี่อำเภอ
ครับ อ่าแป๊บเดียวก็สามารถกลับมาดำเนินการชีวิตแบบปกติได้นะ
นะฮะ ใช่ใช่ใช่ แต่ครั้งนี้เนี่ย น้ำ ท่วมเนี่ย มากกว่า2ครั้งที่ผ่านมา
ครับ
กินระยะเวลายาวกว่า2ครั้งที่ผ่านมา
ครับ
จำนวนจังหวัดที่ได้รับผลกระทบ
อ่า
ก็มากกว่า
ก็เยอะขึ้น
นะฮะ
ไล่มาจากเชียงใหม่ถึงกรุงเทพเลย
ใช่ฮะจากเชียงใหม่ถึงกรุงเทพเนี่ยแล้วก็ ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้หยุดนะครับ
ครับ
ก็ยังกินพื้นที่เพิ่มขึ้นไป เรื่อยๆความเสียหายต่างๆก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ อือฮึ
ดังนั้นเนื่องจากสถานการณ์ตรง มันมากกว่าปีที่แล้ว
ครับ
การฟื้นฟูต่างๆเนี่ยก็ต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับ แล้วการฟื้นฟูเนี่ยก็คงไม่ใช่เฉพาะ ลูกค้าแต่ราย
ครับ
ในลูกค้าแต่หนึ่งรายเนี่ย มันต้องฟื้นฟูตั้งแต่ ต้นน้ำยัน
ปลายน้ำ
ถึงปลายน้ำ
ก็คือเราจะไม่ได้ช่วยเฉพาะแค่ลูกค้าของเราแต่ว่าจะไปดูด้วยว่าลูกค้าเราเอาวัตถุดิบมาจากไหนใช่ไหมฮะแล้วก็เอาไปส่งขายที่ไหนเพื่อช่วยเหลือด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับเพราะว่าการฟื้นฟูถ้าจะการฟื้นฟูถ้าจะกลับได้เร็วเนี่ย
อืม
มันต้องทำทั้งระบบ ฟื้นฟูเฉพาะจุดเนี่ย มันคงอาจจะทำได้แต่ว่าระยะการฟื้นตัวจริงๆเนี่ย
ครับ
เพราะทุกเรื่องต้องร่วมคิดเพราะเศรษฐกิจยังก้าวไกล เปิดมุมมองใหม่กับทุกกลไกการขับเคลื่อนการค้าการลงทุนกับรายการ คิดลึกคิดไกลไปกับหอการค้า โดยผู้ดำเนินรายการมืออาชีพที่จะนำคุณผู้ชมก้าวไปสู่มิติใหม่ของเศรษฐกิจไทยที่พร้อมรับมือกับทุกการเปลี่ยนแปลงในเวทีโลก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 21:30 น.ถึง 22 น.สถานีโทรทัศน์ TNN 2 True Vision 08